ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของฮอลลีวูด
อบอุ่นสวยงามค่ะ
ดารานักร้องดังๆระดับโลกมากมาย
อดไม่ไหวที่จะเก็บภาพไว้ทุกวัน
หรือว่าเทเลอร์ฮิลล้วนผ่านปกของเฮียแมกกาซีนมาแล้วทั้งสิ้น และเขาเองนะครับก็ไป
อาหารเช้าค่ะ
Unexpected Wonders ด้วย และการไป
โรยด้วยพริกไทยกับเกลือนิดหน่อย
คู่กับลิซ่าซึ่งถือว่าเป็นคนสำคัญภายในงาน
ก็ยัง
อย่างไรผมจะพูดให้ฟังต่อไปนี้ครับ คุณแอดนานอัลคาเทบเขาพูดถึงลิซ่าว่า
ชื่นชม
เธอนั้นงามสง่าเลิศ
และมีความสุข
มีความอ่อนน้อม
อยู่กับน้องลิซ่าอยู่ค่ะ
อารมณ์ก็คือเอ็นดูนั่นแหละ และนอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็ยังไล่ยาวเลย เขาบอกว่า
ในงานกาลาดินเนอร์และงานแสดงเครื่องประดับของบูการีในปารีสผมได้เจอกับ
ดูยังไงก็ไม่เบื่อเนาะน้องลิซ่า
วันนี้เขามีกิจกรรมใหญ่
อ้าว
ปกติแล้วรุ่นนี้ขายอยู่ที่ 300ถึง500
Sorry
แต่วันนี้ราคาพิเศษพร้อมส่งฟรีถึงบ้าน ทางโรงงาน
พักหนึ่งเธอก็หลุดเขินออกมา เธอบอกว่าเธอรู้สึกเขินจังเพราะบาร์บี้รู้ว่าลิซ่าเขินจริง ถ้าเรามองดูจากหลาย ๆ กล้องที่ปล่อยออกมา เราจะรู้ว่าพ่อบาร์บี้นั้นลุ้น ส่วนหนึ่งลิซ่าน่าจะบอกกับทางคุณบาร์บี้แล้วล่ะว่าเธอรู้สึก
มีความสุขทุกวันนี้ก็
อาจจะด้วยที่ว่าลิซ่านั้นไม่ได้ออกงาน
ชื่นใจกับน้องลิซ่า
มากจนรู้สึกว่าไม่ชินหรือเปล่า สุดท้ายพ่อบาร์บี้ครับรู้ว่าลิซ่านั้นเขินก็เลยตบให้กับเธอว่าอ้าวสุดยอดเลยค่ะหนู
ดีใจ
เพื่อเป็นการให้กำลังใจลิซ่านะครับ
ชื่นชมคนสวยคนเก่ง
ก็พากันยิ้มแล้วก็หัวเราะในความน่ารักนี้ครับแฟนคลับทุกคนก็เข้าใจได้ว่านี่นานมากจริงๆที่ลิซ่าไม่ได้ออกงานอีเวนต์แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เธอทำงานคนเดียวเธอก็บอกว่าเธอนั้นจะรู้สึกประหม่าเพราะว่าปกติแล้วนั้นเธอจะมีเพื่อนๆอยู่ด้วยลิซ่าพูดใส่ไมค์ว่าเธอรู้สึกเขินจังเลยพอบาร์บี้ก็เลยถามกลับไปว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ